สวัสดีจ้าทุกคน มาลุ้นกันนะจ้า ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมบ้านสาวใต้นะคะทุกคน มืดมารอบทิศทางแล้วค่ะนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้มันจะตกหรือไม่ตก มืดสนิท รอลุ้นกันนะคะทุกคนนะคะ ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมนะคะ รอมาหลายวันแล้วนะคะ มืดมืดมาแล้วก็หาย มืดมืดมาแล้วก็หายนะคะทุกคน วันนี้มาเต็มเต็มพิกัดเลยนะคะ ไม่รู้จะตกไม่ตกนะคะ มารอลุ้นกันนะคะทุกคนจ้า ตะนูเหมือนว่าตีตกนะคะ ไม่แน่ใจว่าตกแล้วไหมเนาะ ถ้าตกตะนูก็น่าว่าลงเลนะคะพี่น้อง มันตกใส่เลนะคะ กลัวน้ำเลแห้งนะ <laughs> มันตกในทะเล ฝนตกในทะเล มืดมาหมดแล้วนะคะ รอเวลานะคะ ว่าจะตกไหม รอบทิศทางแล้วนะคะทุกคนนะคะ รอลุ้น รอลุ้น บ้านเพื่อนๆ บ้านใครฝนตกมั่งเนาะ เมื่อวานได้ข่าวว่าพายุลงเทเชียงรายนะคะ แต่ว่าไม่ฝน มีแต่ลมนะคะทุกคนนะคะ พัดปลิวบ้านหลังคาชาวบ้านนะคะ และพะนั้นแหละ ฝนน่ะไม่มีนะคะ <laughs> นี่สาวใต้ก็รออยู่นะคะ รอน้องฝนอยู่นะคะ เมื่อไหร่น้องฝนจะมาเยี่ยม นู่น ตานู่นน่าจะลงแล้วนะคะ ลงทะเลไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ไปลงเลหมดลาวแต่เดียวนะคะ เดี๋ยวต่อสักครู่นะคะ สักครู่ ถ้าเกิดมันตกไม่ตก เดี๋ยวสาวใต้มาถ่ายใหม่ให้แลนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ลุ้นไปก่อนนะคะ รอลุ้นกันไปก่อน แลทิศทางลมว่ามันติไปตะไหนเนาะนะ มันติลงไหมนะคะ หรือว่ามันติพัดผ่อนหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน แลลมปลิวๆ นู่นไม่รู้ไปทางไหนนู่นแหละ ไม่ใช่พัดลงเลหมดนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ เดี๋ยวสาวใต้จะมาถ่ายให้แลใหม่นะ ถ้าฝนตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกซะที่อดลาวนะคะ <laughs> แค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า